ทุกคนวันนี้เรามายำลูกมุดใส่พร้าวคั่วนะครับ นี่ลูกมุด เราซอยเป็นเส้นไว้แล้ว ปลาจิงจ่างทอด ใส่ลงไปเลย ดีปลีสด หัวหอมซอย รสดี น้ำตาล แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ พร้าวคั่ว หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ชิม กินกับข้าวร้อนๆ นะครับ ได้แรงอก